กล้วยไม้เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอมอ่อน ผู้คนนิยมนำมาประดับประดาบ้าน รังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ชารสละมุนและยาสมุนไพร หรือแม้แต่ใช้ดอกตกแต่งเมนูอาหารให้น่ารับประทาน กล้วยไม้จึงเป็นพืชที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจและประโยชน์อย่างยิ่งต่อมนุษย์ ทั่วโลกมีพืชวงศ์กล้วยไม้กระจายพันธุ์อยู่กว่า สามหมื่น ชนิด มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ สามารถบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวาย ซึ่งนับเป็นกล้วยไม้สกุลใหญ่ที่มีจำนวนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ชนิดทั่วโลก สำหรับประเทศไทยนั้นมีกล้วยไม้สกุลหวายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด และจำนวนกว่า เก้าสิบ ชนิด พบเห็นได้มากในพื้นที่ทางภาคเหนือ โดยกล้วยไม้สกุลหวายหลากหลายชนิด จะเบ่งบานในช่วงฤดูร้อน ฤดูกาลซึ่งเปรียบเสมือนภาพสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรกล้วยไม้ของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันกล้วยไม้สกุลหวายกำลังเผชิญกับปัญหาการลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง และเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ ซึ่งสาเหตุหลักๆ เกิดจากการลักลอบเก็บกล้วยไม้ป่าเพื่อจำหน่ายอย่างผิดกฎหมาย การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยในธรรมชาติ จากการแผ้วถางป่า ทำเกษตรกรรม และปัญหาไฟป่าที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปี
อันนี้ก็เรื่องที่ว่ากล้วยไม้มาหายไปนะครับ คือเมื่อก่อนที่เราเป็นเด็ก เดินเข้าป่าก็เห็นแล้ว หน้าหน้ามาออกดอกก็มีทุกต้นไม้ ต้นไม้ไหนก็มีอยู่สองต้นสามต้น แต่เดี๋ยวนี้พยายามหาดูก็ไม่เห็นแล้วครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่มีคนรู้เรื่องกล้วยไม้ ก็เอามาช่วยส่งเสริมให้ติดให้มันเหมือนเดิมเหมือนป่าเมื่อก่อนที่เราเป็นเด็ก อย่าให้มันเห็นเหมือนเดิม
ด้วยความตระหนักถึงการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และเล็งเห็นความสำคัญของกล้วยไม้สกุลหวาย ซึ่งถือเป็นพันไม้สูงค่าในวัฒนธรรมล้านนา องค์การสวนพฤกษศาสตร์จึงได้ผลักดันโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้สกุลหวายในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย พร้อมทำการเพาะขยายพันธุ์และนำกล้วยไม้กลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง โดยมีกระบวนการดำเนินงานที่บูรณาการองค์ความรู้และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหลากหลายสาขา สู่การออกแบบกลยุทธ์และวิธีการทำงานที่มีความต่อเนื่อง โดยสามารถแบ่งการดำเนินงานออกเป็นสี่กระบวนการหลักได้แก่ หนึ่ง คัดเลือกชนิดด้วยวิธีจัดลำดับความสำคัญทางด้านการอนุรักษ์และประเมินสถานภาพด้านการอนุรักษ์ สอง ศึกษาสำรวจประชากรในธรรมชาติและเก็บข้อมูลภาคสนาม โดยมุ่งเน้นการเก็บรวบรวมข้อมูลโครงสร้างประชากรในธรรมชาติ รวมถึงปัจจัยคุกคามที่ส่งผลต่อประชากรนั้นๆ เพื่อประเมินความสามารถในการอยู่รอดในธรรมชาติที่เป็นปัจจุบัน สาม จัดทำโปรแกรมการอนุรักษ์ที่มีความเหมาะสมกับกล้วยไม้แต่ละชนิด เช่น การอนุรักษ์ในถิ่นอาศัย โดยพยายามปกป้องพื้นที่แหล่งอาศัยเดิม อนุรักษ์นอกถิ่นอาศัย โดยการเก็บรวบรวมความหลากหลายของชนิดพันธุ์ท้องถิ่นไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสม อาทิ สวนพฤกษศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งสำรองพันธุกรรม รวมถึงการฟื้นฟูประชากรกล้วยไม้ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ โดยทำการเพาะขยายพันธุ์ในสภาพปลอดเชื้อ
ทำไมเราจึงจำเป็นต้องเพาะขยายพันธุ์กล้วยไม้ในสภาพปลอดเชื้อนะคะ คือว่าเมล็ดกล้วยไม้นั้นจะงอกเองตามธรรมชาตินั้นได้ยาก และเจริญเติบโตช้า จึงจำเป็นต้องเข้ามาช่วยในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ เพื่อให้ได้จำนวนที่มากโดยใช้เทคนิคทางการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งจะได้จำนวนที่มากเป็นหมื่นเป็นแสนต้นเลยค่ะ
เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เราสามารถเพาะกล้วยไม้ในระยะเวลาสั้น เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้จึงเหมาะเนื่องจากกล้วยเมล็ดกล้วยไม้เนี่ยค่ะมันมีสารอาหารที่ค่อนข้างน้อย เวลาเพาะในสภาพธรรมชาติเนี่ยค่ะอัตราการเจริญเติบโตหรือว่าอัตราการรอดเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าเพาะในสภาพปลอดเชื้อ
อีกทั้งยังศึกษาพัฒนาประเภทของวัสดุปลูก และปัจจัยต่างๆที่เหมาะสม เพื่อเพิ่มอัตราการรอดชีวิตและเจริญเติบโตของต้นกล้า ในระยะย้ายปลูกสู่ธรรมชาติ
ในการอนุรักษ์กล้วยไม้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือการศึกษาพัฒนาวัสดุปลูกค่ะ อายุของต้นกล้าค่ะ ฤดูกาลที่จะนำต้นกล้าไปปล่อยนะคะ รวมทั้งพื้นที่ที่เหมาะสมกับการนำต้นกล้าแต่ละชนิดนะคะไปปล่อยจะมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะสามารถช่วยเพิ่มอัตราการรอดของต้นกล้ากล้วยไม้ได้ค่ะ อีกทั้งนะคะการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์กล้วยไม้ การปลูกต้นกล้ากล้วยไม้นะคะ ให้กับชุมชนค่ะ จะทำให้ช่วยสร้างจิตสำนึก แล้วก็ให้ชุมชนนะคะรู้สึกหวงแหนในทรัพยากรท้องถิ่นของตนเองด้วยค่ะ
สี่ ติดตามประเมินผลตามโปรแกรมที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ได้แก่ ระยะสั้น หนึ่ง ปี ระยะกลาง สามถึงห้า ปี และระยะยาว ห้าถึงสิบ ปี ภายหลังจากการดำเนินโครงการอนุรักษ์ต่างๆ ไม่เพียงเท่านั้น บนเป้าหมายของการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนและมีประสิทธิผล องค์การสวนพฤกษศาสตร์ยังมุ่งมั่นถ่ายทอดองค์ความรู้ และปลูกสร้างความเข้าใจในการอนุรักษ์กล้วยไม้สกุลหวายแก่ชุมชน ควบคู่กับการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ในบริเวณชุมชน ตลอดจนจัดกิจกรรมปลูกกล้วยไม้ในโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ธรรมชาติของกล้วยไม้อย่างใกล้ชิด ผ่านการลงมือทำ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ จุดประกายการใช้ประโยชน์จากกล้วยไม้อย่างรู้คุณค่า พร้อมทั้งบ่มเพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเอง
สำหรับหนูนะคะก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่มาเข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าเราศึกษามาจากทางหนังสือวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราไม่รู้เกี่ยวกับการรักษาหรือไม่ได้มาจับต้นกล้าจริงๆของมันหรือว่าต้นไม้จริงๆของมันหรือวิธีการดูแลของมันจริงๆค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ส่วนตัวหนูนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆทีมงานพี่ๆทุกคนที่ให้เรามีกิจกรรมร่วมแบบนี้ การดูแลดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก ถ้าเราทำผิดวิธีก็คือน้องสามารถสูญพันธุ์ได้เหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าทางชุมชนของเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ทำให้แหล่งหมู่บ้านเรามีเป็นการท่องเที่ยวได้ดีมากขึ้น แล้วก็สามารถสร้างรายได้ของตัวเองได้ด้วยค่ะ
โดยปัจจุบัน องค์การสวนพฤกษศาสตร์ ยังคงส่งเสริมการดำเนินโครงการอนุรักษ์กล้วยไม้ร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง กระนั้นการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพราะอนาคตของกล้วยไม้จะเป็นอย่างไรต่อไป ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ของนักอนุรักษ์เท่านั้น แต่เราทุกคนสามารถร่วมมือกันอนุรักษ์กล้วยไม้ได้ ด้วยการไม่ซื้อขายกล้วยไม้ที่ลักลอบนำออกมาจากผืนป่า มาร่วมกันเป็นพลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของกล้วยไม้ไทย ให้ยังคงเบ่งบานในธรรมชาติ แต่งแต้มสีสันให้โลกของเราน่าอยู่ และสวยงามไปอีกนานแสนนาน